สวัสดีครับพี่เพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผมช่องคนป่านะครับ หลังจากที่ผมนั้น หายไปนานแสนนานนะครับผมก็จะกลับมาสร้างความบันเทิงให้พี่ๆต่อนะครับผมพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับ หรือว่าดูผมนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้เข้ามายัง ในป่านะครับเพื่อนๆแล้วก็บริเวณครับติดลำธารฝั่งนี้เลย ข้างผมนะครับ ผมก็ เข้ามาในป่าไม่ไกลมากนะครับผม ซึ่งร่างกายของผมก็ยังไม่แข็งแรงดีนะครับผมเดี๋ยว ผมก็จะมาสร้างที่พักนะครับ แบบที่ผมเคยดูในคลิปของแบบ ฝรั่งนะครับ ผมหรือของต่างประเทศนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็จะมาทำที่พักแบบนั้นกันเลยครับ ก็ รอรับชมกันเลยนะครับ ผมตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงยังจุดที่ผมจะสร้างที่พักครับ คือบริเวณ พุ่มหญ้าตรงนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดตัดหญ้าแล้วก็สร้างที่พักกันนะครับ เพราะตอนนี้ฟ้านะครับพี่เพื่อนๆก็ อาจจะดูแบบครึ้มๆมืดๆหน่อยนะครับ ผม เดี๋ยวผมก็จะสร้างที่พักแล้วก็ หลบฝนด้วยนะครับ ผมจะทำที่พักหลบฝนเลยนะครับ ผมเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนครับ เราต้องรีบทำที่พักนะครับ ผม เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวมาถังต้นหญ้ากันเลยครับผม ก็เริ่มมาเลยครับณตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำความสะอาดบริเวณที่ผมจะสร้างที่พักเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราก็จะไป หาตัดไม้นะครับ มาทำเสาที่พักกันนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็ จะเก็บเป้แล้วก็ถอดเป้นะครับ เพื่อให้ทำการอะไรได้สะดวกขึ้นนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปหาตัดไม้กันมาทำที่พักครับผมก็ไปกันแล้วครับผม ตอนนี้ครับผมก็เดินมาเจอไม้ แห้งๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับแห้งๆท่อนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสามารถทำเป็นเสาที่พักของเราได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปนะครับผม เดี๋ยวเรานะครับเริ่มมาตัดกันเลยครับ ตอนนี้ครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ เก็บของหลบฝนหมดแล้วนะครับ ผมก็มาแบกไม้ที่ผมมาตัดไว้ เพื่อเอาไปทำที่พักกันนะครับผม เราไปเก็บไม้กันเลยครับ โอ้ นี่ครับ ฝนก็ตกต่อเนื่องนะครับเป็นอุปสรรคในการทำที่พักของเรามากครับผม แต่ผมก็จะทำต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับฝนก็ได้หยุดตกแล้วนะครับผมก็ได้ขนเสามา6ต้นนะครับพอที่จะทำเสา ที่พัก แรมกันนะครับคืนนี้นะครับผมได้แล้วนะครับผมนี่ก็6ต้นเดี๋ยว หลังจากนี้นะครับผมก็จะขุดหลุมนะครับเพื่อวางเสานะครับผมเดี๋ยว เราก็มาเริ่มทำกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขุดหลุมทั้ง6หลุมนะครับที่จะวางเสาเสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่ครับผมทั้ง6หลุมของผมนี่ นู่น ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะวางเสากันแล้วครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้วางเสาเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็6ต้นนะครับมุมเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นะครับ1ต้น2นี่ครับ6มุมประมาณนี้นะครับผม นี่ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาพวกคานนะครับแล้วก็พวกเถาวัลย์นะครับ เพื่อเอามามัดที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็เดินทางไปหากันแล้วครับผม นะครับพี่เพื่อนๆนี่ครับผมก็เจอ กอไผ่นะครับผมที่น้ำท่วมหรือว่าน้ำพัดมานะครับล้ม นี่นะครับบริเวณนี้นะครับผม นี่เลยครับเดี๋ยวผมจะไปตัดมานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัดไม้หรือว่าหาไม้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ อะไรประมาณนี้นะครับพี่ข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านี้นะครับผม นี่ข้างหน้านี่หลายท่อนเลย หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาเถาวัลย์นะครับ เพื่อมามัด นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูแล้วว่าเถาวัลย์แบบไหนที่มันสามารถ มัดโครงของเราได้นะครับ ก็ไปเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับเนี่ยครับนี่คือเถาวัลย์ที่เราเจอแต่เราจะเช็คนะครับว่ามันใช้ได้ไหมดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มันแตกครับเพื่อนแตกงี้ ไม่สามารถใช้ได้นะครับพี่เพื่อนถ้ามันมัดไปแล้วมันจะไม่แน่นนะครับนี่ครับ มันจะขาดนะครับผม นี่เราจะมาดูเถาวัลย์ นี่เส้นเล็กนี่นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ มันแข็งแรงมากครับนี่ ครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาเถาวัลย์นี่ครับไป เส้นเล็กเพราะว่ามัน คนละเส้นกันนะดูดีๆว่ามันพันกันตรงนี้ครับผม แต่เส้นเล็กเนี่ยมันจะแข็งแรงมาก แข็งแรงกว่า เส้นเล็กนี่มันครับมันไม่แตกครับนี่ครับ เห็นไหมครับมันไม่แตกไม่ฉีกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเถาวัลย์นี้ไปมัด โอ้โห ดึงไม่ขาดด้วยอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะดึงไป ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เถาวัลย์จำนวนมากนะครับพี่เพื่อนๆนี่ก็เราก็ไปคัดเอานะว่า มีเส้นหนึ่งครับที่ใช้ไม่ได้คือเส้นใหญ่ครับ เดี๋ยวจากนี้เราก็กลับที่พักแล้วก็ทำที่พักกันต่อเลยครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราก็จะขึ้นโครงกันเลยนะครับผมก็ขึ้นโครงหลังคามัดนะครับผม โครงสร้างหรือว่าโครงของที่พักผมเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะไปหาพวกใบกล้วยใบตองครับมามุงหลังคานะครับเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ ฝนก็โปรยลงมาตลอดนะครับ นี่ครับดูได้จากข้างๆผมนี่ครับผม ฝนก็โปรยลงมาตลอดสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับ ผมก็จะไปหาใบกล้วยมาทำหลังคานะครับ เพื่อทำที่หลบฝนนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราก็จะไปตัดใบกล้วยกันเลยครับ ผมก็ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ไปตัดใบกล้วยนะครับ นี่ครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับหลังจากนี้ผมก็จะรีบมุงหลังคานะครับเดี๋ยวฝนมันจะตกเป็นรอบที่สองช่วงเย็นฝนอาจจะตกหนักนะครับเราก็เลยต้องรีบมุงหลังคานะครับลำดับแรกนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมามุงหลังคาด้วยใบตองครับเพื่อ ให้พี่เพื่อนๆได้ดูว่าใบตองก็สามารถกันฝนทำเป็นที่อยู่อาศัยได้นะครับเป็นที่พักชั่วคราวนะครับผมก็มาดูกันเลยครับผม นี่นะครับผม เราก็จะเลือกใบตองนะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะใส่บนหลังคาแล้วก็ผมจะวัดก่อนนะครับ นี่โอ้โห นี่นะครับผม โอ้โหพอดีนะครับ นี่นะครับพี่เพื่อนๆผมก็จะวางใบตองในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมนี่คือแบบนี้แล้วก็จะเลยขึ้นมานี่หน่อยนะครับเพื่อนๆเลยขึ้นมามุมแหลมของเขานี่เลย ครับเพื่อกันฝนรั่วนะครับมุมแหลมนี้นะครับผม นี่ ก็ฝั่งนู้นแล้วเพื่อนๆนี่ก็นี่ครับผมก็จะทำแบบนี้ ผมก็จะ <coughs> ผมครับก็จะวางใบตองแบบนี้นะครับผม ให้เลยมานะครับพี่ฝั่งนี้นะครับหน่อยหนึ่งนะครับผมเพื่อกันฝนรั่วลงไปข้างในนะครับ เดี๋ยวหลังจากผมวางฝั่งนี้เสร็จหมดแล้วผมก็จะวางฝั่งนี้นะครับให้ขึ้นมาถึงระดับนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งครับเดี๋ยวก็เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับผม ครับเราก็มาเริ่มวาง หลังคากันเลยนะครับผม รู้สึกว่าที่ผมตัดมามันจะเสมอมาก เสมอกับหลังคาผมพอดีแล้วครับผม ผมก็จะวางใกล้กันหน่อยนะครับผม เพื่อกันไม่ให้มันรั่วนะครับ นี่ครับผม เพื่อกันไม่ให้มันรั่วนะครับ เราก็จะวางชิดกันหน่อยนึงเดี๋ยวผมจะไปล็อกข้างบนกันครับเดี๋ยวมันไหลนะครับผมใบตองนี่มันไหลได้ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มุงหลังคาแล้ววางใบตองเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะไปเอาไม้นะครับพี่มันนาบไว้นะครับไม่ให้มันไหลนะครับผมหรือว่ามันหนีบไว้กันครับผมเราจะมัดหนีบมันไว้เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าผมจะทำยังไงนะครับผมก็มาดูเลยครับผมนี่นะครับไม้ที่เราจะหนีบหลังคานะครับผมไม่ให้ใบตองมันไหลนะครับ ก็เราจะทำเป็น2ชั้นนะครับเพื่อนๆก็ผมจะทำ2ชั้นนะครับ แล้วก็นี่อีกชั้นหนึ่งนะครับผม ตอนนี้นะครับหลังคาของเรานะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับได้ชมกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะให้ชมเลยนะครับ นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับผมก็ได้ล็อกกับไม้ไว้อย่างดีกันมันไหลนะครับนี่ครับก็กันฝนได้ครับผมนี่ ที่พักของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม นี่ ทางนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสองฝั่ง กันเลย เดี๋ยวเข้ามาดูภายในกันนะครับผม นี่ภายในกัน โห นี่เลยครับ นี่ภายในก็สะดวกสบายกันฝนได้นะครับผม นี่ครับนี่ <coughs> หลังจากนี้นะครับผมก็จะมาทำ ผนังนะครับผมนี่ครับพวกผนังพวกนี้เผื่อผมจะไปหาไม้เศษไม้หรือว่าไม้อะไรนะครับมาทำนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปหาไม้นะครับมาทำ นี่นะครับผนังกันนะครับก็ไปเลยครับผม หลังจากที่ผมไปแบกไม้ไปหาเศษไม้มานะครับผมก็ได้ตัดแล้วก็ได้ วัดเสร็จแล้วนะครับว่าประมาณเท่าไหร่แล้วจะทำผนัง ที่พักของเรานะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ที่ไม้ที่ผมตัดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมก็เลี้ยงไว้ละเหลือแต่เอาไปมัดนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะขึ้นผนังกันเลยผมก็ได้เอาเถาวัลย์มานะครับนี่นะครับผมเพื่อนๆ
ขั้นตอนนี้นะครับผม
เถาวัลย์นะครับเดี๋ยวผมก็จะมัดนะครับผม มัดด้วยเถาวัลย์แล้วก็ถักกันไปนะครับ มัดถักไปนะครับผมอ๋อ ต้นแรกก็ขึ้นของเราแล้วโอเค พี่วินเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ มีอาการแบบปวดหัวเหมือนจะมีไข้นะครับเพื่อนๆผมก็ปวดหัวมากแล้วตอนเนี้ย ผมว่าผมจะเดินทางกลับบ้านนะครับผมที่พักเราก็ ยังไม่ได้พักนะครับ เพราะว่าผมก็โดนอากาศเย็นไม่ค่อยได้นะผมเป็นลองโควิดนะครับผม ก็ร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะครับผมก็นี่ที่พักผมก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นคร่าวๆครับ ว่าได้ประมาณนั้นนะครับผมนี่ครับก็นี่คือ ฝั่งด้านนี้แล้วก็ด้านหน้านะครับผมนี่ คือทางออกนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้นะครับผม นี่แล้วก็ยังเหลือฝั่งนี้นะครับผมที่ยังไม่เสร็จนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ก่อนนะครับผม หลังจากนี้ครับผมก็จะกลับบ้านก่อนนะครับแล้วก็มันก็เย็นแล้วด้วยผมก็เปียกฝนนะ เปียกฝนด้วยฝนมันโปรยฝนโปรยลงมานิดหน่อยฝนตกครับมันไม่หนักแต่มันโปรยลงมา ทำให้ผมรู้สึกผมเปียกแล้วก็ผมก็รู้สึกตอนนี้ปวดหัวมาก แล้วผมก็จะกลับบ้านครับผมก็ปวดหัวถ้า กลับไปนอนพักแล้วครับกินยาแล้วถ้าอาการดีขึ้นนะครับ ผมก็จะมาต่อพรุ่งนี้นะครับผม ก็ขอเดินทางกลับก่อนนะครับแล้วมาดูต่อกันว่าไข้ผมจะหนักหรือเปล่านะครับ แล้วจะมาทำใหม่นะครับถ้าไข้ผมไม่หนักครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผม